สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้แม่ต้อยก็ได้พามาเอาบุญเนาะค่ะ มาเอาบุญ มากราบไหว้สักการะบูชา <coughs> อยู่ที่วัด วัด วัดภูสิงห์เนาะค่ะ อยู่วัดภูสิงห์ มื้อนี้เราก็ได้เดินทางมาทำการแสดงอยู่วัดภูสิงห์เนาะค่ะ แม่ต้อยก็เลยได้มีโอกาสมากราบมาไหว้หลวงปู่เพิ่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งชมบรรยากาศนำกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศข้างบนวิวสวยงามหลายอีหลีพี่น้อง ขึ้นมาหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นเนาะค่ะ บันไดนี่ค่ะ เป็นบันไดทางขึ้นมาเนาะค่ะ เป็นบันไดทางขึ้นมา ขึ้นมานี่เนาะค่ะ หมู่ทุกคนเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ย่างขึ้นมาเนาะค่ะ เพื่อออกกำลังกายขาไปนำ แต่ว่าขึ้นมาข้างบนแล้วเป็นวิวที่สวยงามหลายอีหลีพี่น้อง วิวที่สวยงามหลายๆเลยค่ะ บริเวณ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญ
รอบวัด เนาะค่ะ
กับคุณกาญจนาภูคลองหิน มิสเตอร์
แม่ต้อยก็กราบไหว้ปู่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
สกาย
นี่เป็นบริเวณข้างบนวัดเนาะค่ะ ข้างบนวัด สวยงามอีหลีค่ะ
มา มาเล มาเลไคเดน
ว่าบ่ลง
บ่
คุณนิพนธ์ภูสูงคุณปัญจิรา
ไงขึ้นมาว่านะ
ว่าแม่น
ภูคลองหิน
กลุ่ม
คุณธนกรภูคลองหิน
นะคะ
คุณพัชยากรชัยศักดิ์นะคะพร้อมครอบครัว
เป็นวิวที่สวยงามอีหลีเนาะค่ะ
เด็กชายโรจน์โรจนวุฒิ
เนี่ยแม่ต้อยพาย่าง
ภูคลองหินนะคะจากห้วยเม็กกาฬสินธุ์
เบิ่งรอบรอบเนาะค่ะ
ร่วมบุญสร้างพระมหาเจดีย์เพิ่มอีกสามร้อยบาทค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะ
ย่างมาทางพี่นำน้องแม่น
ขอให้บุญนี้คุ้มครองรักษาเจ้าภาพ ทุกชื่อทุกรายนามนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้น ปราศจากทุกโศกโรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียน
เนาะค่ะ บรรยากาศข้างบนสวยงามอีหลีพี่น้อง
มาให้มีชัยไปให้มีโชคกัน
แม่ต้อยมีบุญ
เดินทางกลับบ้านก็ขอให้บุญนี้คุ้มครองรักษาท่าน
มีบุญมีวาสนา ที่ได้ขึ้นมากราบมาไหว้เพิ่นเนาะค่ะ
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
เป็นภาพที่สวยงามเลยค่ะ
ก็เรียนเชิญนะคะ ยินดีต้อนรับญาติธรรมที่มาใหม่กัน
ขึ้นมาข้างบนแฮงงามเนาะพี่น้อง
มาถึงแล้วก็เชิญรับดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะ
นะคะ
ตามกำลังศรัทธาค่ะ
โอ้
สาธุค่ะ
อันว่าโบราณบ่พูด
อืมตอนเฮาขี่รถมาผ่านอยู่นี่หนทางหนทางเส้นเฮาผ่านมา
น้ำ น้ำเปล่าบ่เฮ้ย
ใส่ จังหวะเด้อสิแม่นบ่จัก
ว่าเลย เอา
เขื่อนลำปาวก็บ่จักแล้วบ่เคยมาบ่รู้จัก ตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อนเนาะค่ะ สุแม่ต้อยก็บ่รู้จักว่าเป็นเขื่อนอิหยังเดี๋ยวย่างไป เบิ่งเนาะค่ะ มาชมวิวทางพี้เนาะค่ะ
แล้วพี่ เนี่ยไว้เดียมตา
นี่เด้ อิหยัง สะพาน
สะพานเทพบุดา
เทพธิดา สะพานข้ามเขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาวเออเขื่อนลำปาว
อยู่หม้องใดฮึ อยู่ไสฮึ
นี่
พู้นบ่พู้นพู้นพู้น พู้นอยู่หม้องพู้นพู้นได้เห็นบ่นั่น หั่น
สะพานบ่
เออสะพาน
โอ้เออ เขื่อนลำปาวไง
นะคะ เป็นวิวที่สวย งามอีหลีพี่น้อง
เห็นเวทีเวทีข้างหลัง
ใช่ละเวทีเฮา
ไม่เห็น
โอ้
ไม่ไร
ต้นไม้บัง เวทีเฮาก็สิอยู่ข้างล่างเนาะค่ะมื้อนี้เฮามาทำการแสดง อยู่วัดภูสิงห์เนาะค่ะ เป็นวิวที่สวยงามอีหลีพี่น้อง แนมลงไป เห็นเมิดค่ะ นี่จะเป็นวิวข้างล่างเนาะค่ะ ไปทางพู้นก็จะเป็นเขื่อนลำปาว ไปย่างไปเอาจั่งใดเรา
คือภาพของ
ข้างบนกะ มีผลิตภัณฑ์โอ้นี่เดี๋ยวทางรถขึ้นมานี่เดี๋ยวพี่น้อง ทางรถขึ้นมา เออไปรถ ทางรถรับส่งแล้วค่ะมีรถรับส่งพร้อม นะคะ จุดรับส่งรถผู้ใดที่บ่ย่าง ใครที่บ่ย่างขึ้นมากะ ขี่รถขึ้นมาได้เนาะค่ะ แม่นมาทางพี่เด้อแม่น ผ้าถุงแบบสวยๆงามๆ มาคือไอเต้แท้นี่ ไอเต้ คือไอเต้แท้ ไอเต้อยู่บ่ ไอเต้ไอเต้ นะคะ เป็นบริเวณข้างบนเนาะค่ะ ข้างบนแบบสวยงามเลยพี่น้อง แม่ต้อยก็มีบุญหลายอยู่ดอกที่ได้เข้ามาเห็นมา ชมเนาะค่ะได้มากราบมาไหว้ เป็นบริเวณข้างบนสวยงามน่า เที่ยวน่าชมอยู่เดะค่ะ เดี๋ยว
หกสิบเก้าบาท
ฮะ
หกสิบเก้าบาท
ใส่แก้วโอ้โอ้แก้วหนาอยู่ตัวละ
ยามน้ำ อืม
จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปพา เที่ยวเนาะค่ะแม่ต้อยก็บุญหลายสายยาวที่ได้ขึ้นมากราบมาไหว้ หลวงองค์ปู่เพิ่นเนาะค่ะวัดภูสิงห์เนาะค่ะ คลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่ ฝากกดติดตามให้นำเด้อค่ะพ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ